อาชีพนายหน้าของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป เริ่มต้นเป็นนายหน้าประกันออนไลน์กับ เจ็ดสองสี่ Affiliate เครื่องมือช่วยงานขายที่ง่าย สะดวกพร้อมพาคุณคว้าทุกโอกาส ค่าสมัครแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี
ยอดมาแบบถล่มทลาย ซึ่งฝนเปิดไว้ตั้งแต่แรกตอนที่เปิดไว้ก็ไม่รู้บริษัทให้เปิดก็เปิดอะไรเงี้ย แต่พอมาจังหวะนี้คือฝนมองว่า เจ็ดสองสี่ เป็นอะไรที่แบบช่วยชีวิตฝนมากๆเลยอะค่ะ
เครื่องมือช่วยขายประกันออนไลน์ เจ็ดสองสี่ พานายหน้า พลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า สู่โอกาสเงินล้าน
ก็ต้องยอมรับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเรามีกระแสที่ผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการความคุ้มครองเร่งด่วน ลิงก์ Affiliate ของผมนะครับก็ปิดยอดเบี้ยไปเกือบ สอง ล้าน รวมกับเครือข่ายของ Affiliate ของทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็เกือบ สี่ ล้านบาท ส่งผลทำให้เนี่ยผมขึ้นอันดับหนึ่งของทาง เจ็ดสองสี่ Affiliate
จังหวะที่ใช่กับระบบการขายที่พร้อม สถานการณ์โควิดคือหนึ่งในล้านโอกาส เพราะความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เสมอ
หลังจากที่โควิดจบลงคนไม่ได้สนใจเรื่องซื้อประกันโควิดแล้ว แต่อนาคตเราจะรู้ไหมล่ะว่ามันจะมีโรคอื่นๆตามมาอีก แล้วคุณมีตัวลิงก์เจ็ดสองสี่ Affiliate เนี่ยคุณโยนขึ้นไปบนโซเชียล เดี๋ยวเงินมันไหลมาเองครับ นะครับแล้ววันนั้นนะคุณจะอัศจรรย์กับลิงก์นี้มากๆเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังไม่สนใจหรือยังไม่ตัดสินใจนะผมบอกเลยว่าคุณเสียโอกาสมาก
อย่ามัวรอให้โอกาสครั้งใหม่มา นายหน้ายุคใหม่ต้องพร้อมตั้งแต่วันนี้ สมัครสมาชิก เจ็ดสองสี่ Affiliate เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี รับฟรี Microsite เครื่องมือการตลาดออนไลน์
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยในหลายๆธุรกิจเนี่ยผมก็ทำสื่อออนไลน์อยู่แล้วจะทราบดีว่าการสร้างเว็บไซต์รวมถึงสร้างเว็บขึ้นมาเว็บหนึ่งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ซึ่งแน่นอนมันมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อบรมความรู้ระบบประกันออนไลน์ ต่อยอดการขาย เรียนกี่ครั้งก็ได้ที่สำคัญ ฟรีตลอดปี
ทุกครั้งที่เข้าไปอบรม เจ็ดสองสี่ ก็จะได้อะไรใหม่ๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่กลับมาพัฒนาตัวเอง จากเดิมที่เป็นคน บอกว่า low เทคโนโลยีไม่รู้เลยไม่เคยทำการตลาดออนไลน์มาก่อน พอไปเรียนรู้ เจ็ดสองสี่ Affiliate เขาสอนให้
เริ่มต้นลงทุนหลักร้อย หลังจากนั้นระบบจะช่วยคุณเพิ่มยอดขายได้ไม่รู้จบ ทั้งค่าคอมมิชชั่นจากลูกค้าซื้อเองทางออนไลน์ หรือคีย์งานให้ลูกค้าก็ได้ค่าคีย์อีก สมัครได้เลย เจ็ดสองสี่ Affiliate เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือคลิกลิงก์ในแคปชั่นได้เลย